สวัสดีครับ ผมพีนัทครับผม รับบทจอห์นนี่ใน topform กอดกันไม่ได้ตัวท็อปครับ
อุ้ยจบแล้วตอนนี้อ่ะยังไง
ครับผม ก็ หลายความรู้สึกมากครับ ทั้งมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่า ลึกๆก็ไม่อยากให้มันจบเรายังอยากให้มันมีต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า มันก็แบบมอบความสุขให้เราได้เยอะมากเหมือนกันในการที่ เรามาดูอะไรอย่างนี้ แบบผลงานของเราด้วย แล้วก็เห็นแฟนคลับทุกคนมีความสุขด้วย เราก็เลยไม่อยากให้มันจบไปเร็วๆนี้ แต่ ก็วันสุดท้ายแล้ววันนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ยังไงก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าเราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ ความรู้สึกที่เราเก็บค้างไว้นี้
อ่ะ
เอามาเรื่องสายไอดอลของเราหน่อยเออยังไงบ้างคะ
สายไอดอลหมายถึงอะไรล่ะครับ
อ่
เออ
หมายความว่ายังไงล่ะค
าร้องเพลง
<laughs>
รับ
ไง on stage
ยังไงกับเสร็จจากรายการใหญ่ของเราแล้วเรามีแบบแฟนๆเพิ่มขึ้นมากมายเลยแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็แบบทั้งงานแสดงก็สำเร็จ งาน
แฟนๆอาจจะรอเรื่องของตรงนี้ด้วยเรื่องของ
เออ
on stage ของเรา
หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรแอบไว้อยู่
เอาจริงๆหลังจบรายการก็ มีความคิดครับว่า เราก็อยากจะไปอยู่บน stage อีกครั้ง เพราะว่าหลังจากที่เราได้ลองแข่งขันมาเนาะอีกครั้งหนึ่งเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ รู้เลยว่า มันคือสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ และเราก็คงต้องทำมันให้ได้ในอนาคต ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้ แต่ถ้าในอนาคตมีโอกาสเราก็จะไขว่คว้ามาให้ได้ครับผมแล้วก็
แต่เรา
ครับผม
พูดเลย
ก็หวังว่าจะมีโอกาสเข้ามาเร็วๆนี้ หรือว่ามีแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเอาแล้วกันนะ
พูดอย่างนี้นี่แปลว่าต้องตั้งตารอเลย
พูดอย่างนี้ก็ตั้งตารอนะครับผม
เอ
อ๋อ
อ
จริงๆคือเรารู้ใช่ไหมว่าแบบว่าแฟนๆแบบเชียร์มากลุ้นมากแล้วก็แบบอยากให้เราแบบไปตรงเนี้ยที่เราไม่รู้ว่าจะได้อย่าง
มา
spoil หรือเปล่าเออ
ก็เห็น feedback เยอะพอสมควรครับ เพราะว่าปกติก็เป็นคนส่อง feedback ตัวเองอยู่แล้ว ก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนๆคาดหวังกับจุดนี้ของเรา แล้วก็อยากให้เรากลับมาอยู่บน stage อีกครั้ง เราก็อยากกลับไปเหมือนกัน เอาเป็นว่า โอกาสมีแน่นอนครับผม เพราะว่าผมไม่หยุดพยายามที่จะหามาแน่นอน แล้วก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ขอให้คอยเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์กันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆโอเค
เวทีใหญ่อย่างช่วงเนี้ยเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง
เวทีช่วงเหรอครับ ได้หลายอย่างมากครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องทัศนคติในการทำงานที่โตขึ้น แล้วก็ attitude บ้าง mindset บ้างอะไรเงี้ยก็ หลายอย่างมากครับ เรื่องการใช้ชีวิตด้วยเรื่องทักษะต่างๆ เต้นร้องหรือว่าภาษาอะไรเงี้ยเราก็ได้ฝึกได้พัฒนาตลอดระยะเวลาที่อยู่ในนั้นเลยครับ
ได้แฟนคลับมาอีกเยอะมากๆเลยด้วยนะเออ
<laughs> ผมก็ขอบคุณมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนไทยหรือว่าแฟนอินเตอร์นะครับ ที่เข้ามาติดตามพีนัท ตั้งแต่นานแล้วหรือว่าเพิ่งเริ่มติดตามก็อยากให้ทุกคนฝากกระจายแพร่ข่าวไปอีกครับว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้คือพีนัทนะครับที่สามารถร้องได้เต้นได้แสดงได้แล้วก็มีความสามารถล้นเหลือครับผมก็อยากให้ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้แบบนี้ตลอดครับ
โปรเจกต์ของเราอ่ะที่แบบว่าทุกคนแบบคาดหวังได้เนี่ยจะเดี่ยวหรือว่าจะเป็นแบนด์หรือจะเป็นอะไรยังไง
เห็นออกงาน เออ ใช่เห็นออกงานกับเพื่อนๆออกงานกับเพื่อนๆคือโปรเจกต์กับเพื่อนๆไหมนะ
ชี้มาก <laughs> เอาจริง ก็ไม่รู้เหมือนกันก็บอกแล้วว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะถ้าที่เห็นออกงานกับเพื่อนๆคือส่วนมากออกในนามของรายการเป็นส่วนมากใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไงก็รอติดตามดีกว่าแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าทั้ง4คนก็มีความฝันเดียวกันแค่นี้แล้วกัน
อ่าลุ้นแล้วนะลุ้นแล้วนะ
อ่า เออเอากับเพื่อนๆที่ วงเน็กไทเป็นไงคะยังได้คุยได้อะไรกันอยู่ไหม
กับเพื่อนๆที่ได้เดบิวต์ไปก็มีพูดคุยเล่นกันปกติครับเพราะว่าพวกเราก็สนิทกันทุกๆคนสนิทกันครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ได้เดย์ไปแล้วหรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้เดย์อะไรเงี้ยก็ติดต่อกันตลอดคุยเล่นกันตลอดครับผมคีปความสัมพันธ์ไว้ตลอด
เรียกว่าแฟนๆที่ลุ้นเรา on stage ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวจะเป็นบอยแบนด์หรือใดๆก็ตามมีลุ้นปีนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันจะออกมาณเวลาไหนตอนไหนหรือว่ารูปแบบไหนก็รอติดตามครับผม
แต่แฟนๆได้เห็นผมแน่นอน
ฝากฝาก เออฝากแฟนๆ
ก็เอาเป็นว่าไม่ช้าหรือเร็วก็คงจะได้เห็นครับเพราะพีนัทไม่หยุดแน่นอนครับ
อ่าตอนนี้พี่นัทพูดได้กี่ภาษาแล้วคะ
โอ้เอาจริง ถ้าแบบเป็นตุเป็นตะก็มีแค่ไทยกับอังกฤษแหละครับ
เป็นตัวเป็นตา
ฝาก
ถ้าเป็นตุเป็นตะคือไทยกับอังกฤษเพราะไทยก็ยังพูดไม่ค่อยชัดเลย
อ่างั้นเราลองฝากแฟนแฟนอินเตอร์หน่อยนะเออเพราะว่า
อ่า
ครับผมก็
เราก็จะอยู่ตรงนี้แน่นอน
Thank you guys for supporting me and like voting me in the program. Then after this, whatever gonna happen, please support, keep support me and let's see.
อ่าสุดท้ายอยากให้แบบว่าพีนัทนะวันนี้ขอสามคำสำหรับพีนัทนะวันนี้หน่อยคือคำว่าอะไรบ้าง
สามคำสำหรับพีนัทณวันนี้นะครับ ตื้นตันใจครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ